สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็น Raccoon Makeup นะคะ เป็นการแต่งหน้าให้เหมือนกับเจ้า Raccoon นั่นเอง จะแต่งยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนและอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องลง primer กันก่อน วันนี้บุ๊ก้าใช้ Imalasca primer ค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อ matte นะคะ โดยการลง primer เนี่ยเราก็จะลงให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ถัดมานะคะ เราก็มาลงรองพื้นกันบ้าง ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็ม เค นะคะ เป็นรองพื้นสูตรบางเบาค่ะ แต่ว่าช่วยปกปิดได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อกึ่งกึ่งเจลลงแล้วก็จะทำให้เบาสบายหน้าค่ะ อันนี้คือลงเพื่อเก็บพวกริ้วรอยที่มีอยู่บนใบหน้าบุก้านะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆหน้าใสๆอยู่แล้วก็จะไม่ลงรองพื้นก็ได้นะ หลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสีกันค่ะ ตัวนี้เป็นสีรองพื้นสีขาวนะคะ ซื้อมาจากประตูน้ำ ห้าสิบ บาทเอง เขาเรียกประมาณว่าเหมือนแบบสีลิเก หรือแบบรองพื้นลิเก รองพื้นงิ้วอะไรอย่างเงี้ย บุก้าก็จะใช้แปรงแบนๆแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเพ้นท์ลงไปบนผิวนะคะ เราก็พยายามสร้างโครงของมิติก่อนเนาะ ว่าโครงสร้างของหน้าแรคคูนที่เราต้องการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราลงสีขาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อที่สีดำค่ะ วันนี้นะคะบุ๊กก็ใช้สีตัวนี้เป็นสีสำหรับทำ body paint อะไรประมาณนั้น วิธีใช้ก็คือพ่นฟ็อกซี่นะคะ ลงไปให้สีเปียกนิดนึงก่อน เสร็จแล้วก็ใช้แปรงค่ะ วาดตามโครงที่เราต้องการค่ะ หลังจากที่ได้โครงแล้วนะคะ เราก็จะเอาฟองน้ำแบบนี้นะคะ มาทำให้เปียกด้วยฟ็อกซี่เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาจุ่มสีดำที่เรามีอยู่เมื่อสักครู่ แล้วก็มากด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 ลงบนผิวนะคะ เพื่อสร้างในส่วนของส่วนโทนสีดำที่เหลือนะคะ ในส่วนของกรอบแล้วก็รอบตาทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เราลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเอาสีขาวเนี่ยค่ะ ทับลงไปนะคะ เพื่อเกลี่ยให้มีมิติเกิดขึ้นเป็น layer เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเราลงสีดำมันก็จะไปกลบสีขาวที่เราลงไว้นิดนึง แล้วเราก็ layer ทับอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เกิดมิติแล้วก็สร้างความเนียนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนขอบตากันบ้าง แหม ก็เราเป็นแรคคูนนี่เนื้อตาก็ต้องคมนิดนึง ก็ถมลงไปเลยค่ะ ทั้งขอบตาบนขอบตาล่างนะคะ ก็วาดกันให้เต็มที่ลงสีให้เข้มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องมาเป็นแรคคูนขนตางอนกันนิดหนึ่ง เราก็จะปัดมาสคาร่าค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ทาลิปสติกค่ะ วันนี้บุ๊กก้าใช้ลิปสติกสีดำนะคะ เราจะทาในช่วงของแบบครึ่งปากด้านใน อ่า เพราะว่าเจ้าแรคคูนเนี่ยเขามีปากเล็กๆ เป็นขอบดำๆเส้นเล็กๆนิดเดียวเท่านั้น ปิดท้ายพลาดไม่ได้เลย แรคคูนต้องมีหู นั้นเราใส่หูดีกว่า เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ Raccoon Makeup นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ